อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ ผมเดินทางกลับจากกทมมาบ้านอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานะครับ แล้วก็ขึ้นรถ ขึ้นรถมาก็ถ่ายทำข้างทางให้ชมกันนะครับผมตอนนี้ก็จะอยู่แถบ อำเภอสูงเนินนะครับก่อนที่จะเข้าตัวเมืองโคราชนะครับนี่ครับ ดู จะมีร้านค้า อยู่ด้าน ข้างถนนนะครับมีความเจริญเข้ามาแล้วอำเภอสูงเนินก็เจริญมากเลย ร้านก่อนนะก็เป็นร้านไม้เก่า อันนี้จะมีร้านซ่อมรถร้าน นี่ร้านมอเตอร์ไซค์ นี่ครับเจริญมากเลยครับแถบนี้ก่อนจะเข้าโคราชนะครับผม เป็นเขตของโคราชแต่ไม่ใช่เขตตัวเมืองนะครับ เขตตัวเมืองน่าจะเริ่มที่จุดของ เซฟวันนะครับตลาดเซฟวัน จากตลาดเซฟวันไปนครราชสีมาก็ประมาณ น่าจะเป็นสิบกิโล นี่ก็จะเป็นชุดที่อยู่แถบอำเภอโนนสูงนะครับผม นี่ครับแถบอำเภอโนนสูง นี่ครับดู ร้านค้า ร้านค้าดูบรรยากาศเผื่อใครอยาก จะชมเขตบ้านตัวเองหรืออะไรอย่างนี้เนาะ นี่ก็ดู เก็บเป็นอนุสรณ์ก็จะลง YouTube ไว้ให้ดูกันนะครับผม ครับ สวยสดงดงาม ตามท้องเรื่อง นี่ครับโอ้มีร้านค้าร้านซ่อมรถนี่ มีปูนปั้นด้วยอ่าปูนปั้น มีร้านเดียวปูนปั้น แค่ร้านเดียว นี่เป็นโอ้ปตทใหญ่ใหญ่มากเลยนะครับตรงนี้พอดูที่จอดรถโอ้โหอลังการเลยนี่จอดรถเยอะแล้วนะยังไม่เต็มเลย จอดได้เยอะมากเลยรถ แล้วก็ห้องน้ำสะอาดนะครับปตท ปตทใหญ่มากเลย นะเวลา เดินทางกลับจากกทมก็จะแวะคือเลยทางแยกของอำเภอสูงเนินนะครับก็จะมีปตทใหญ่นี่ครับรถบรรทุกแมงกะไสนะครับ เต็มคันเลยนะครับผมเต็มคันเลย เดินทางไปส่งที่แถบโคราชแล้วมั้งผมก็ไม่แน่ใจ ไม่ได้ถามเขาถามไม่ทัน นี่ครับ มีสะพานลอยด้วยนะครับมีสะพานลอย ก็ข้างทางก็ยังมีจุดที่ว่างที่ยังไม่ได้ ทำที่ทำมาค้าขายกันนะครับเพราะเศรษฐกิจก็อาจจะไม่ดีด้วย ก็คนที่จะลงทุนทำมาค้าขายก็ชะลอตัวไว้ จากโควิดโควิดปีที่แล้วแล้วก็เข้านี้ปีที่สองนะครับผม แย่ไปตามๆกันแล้วครับ แย่ไปตามๆกัน นี่ครับ นี่ยังมี ทุ่งนาอยู่นะครับนั่นนะครับทุ่งนา ทุ่งนาขอบข้างทางเป็นทุ่งนา แต่ด้านติดถนนนี่ก็เริ่มเจริญแล้วเอ้ามีรถบรรทุกแมงกะไซอีกคันหนึ่ง คันที่สองแล้วนะครับ นี่ครับ รถก็เดินทางไปเรื่อยๆแล้วนะครับผมนี่ครับ ชมกันไปครับชมกันไป ชมกันไป เป็นป่าด้วยนี่ก็ยังเป็นป่าอยู่นะครับผมแล้วก็จะมีร้านค้าร้านซ่อมรถอะไรอยู่ ห่างๆกันอยู่ครับช่วงนี้ห่างๆกันอยู่ยังไม่ ไม่ ไม่ใกล้กันนะครับนี่เป็นป่ายาวเลยตรงนี้เป็นป่า เดี๋ยวต่อไปเศรษฐกิจดีๆก็จะมีร้านค้าน่าจะเต็มกันหมดนะครับผม ใครที่มีที่ดินติดกับถนนอย่างนี้นี่ก็รวย รวยอย่างเดียวเลยนะครับผมเพราะที่ดินแพงมากๆเลยตอนนี้ ไร่หนึ่งหลายตังค์เลยครับหลักล้านขึ้นแล้วครับผม หลักล้านขึ้น ถ้าติดถนน ครับ อ่านี่สถานที่ ราชการผม ไม่รู้ครับว่า สถานที่อะไร ครับ ทำยางนะครับ ทำยางแล้วก็เข้าเขต ตรงนี้จะเป็นการไฟฟ้า จุดของ จุดของไฟฟ้าเลยนะครับนี่ อยู่ตรงนี้เลยนี่ มี ที่จ่ายไฟมั้งครับที่ผลิตไฟจ่ายไฟอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ ใหญ่มากเลยนะครับ นี่ครับ ร้านค้าต่อกันยาวยืดหมดเลย ยาวไปยาวไป มีทุ่งนาอีกแล้ว ทุ่งนาอีกนะครับ คิดว่าจะต่อกันยาวไม่ต่อยาวนะครับก็ยังมีเว้นช่วงอยู่ ยังมีเว้นช่วงอยู่นะครับ นี่ขายรถนะครับขายรถยนต์ นี่มีตึกนะครับผมนี่มีตึกตึก อยู่อาศัยนะครับอันนี้เป็นโมเดิร์นเลยนะครับ ตึกอยู่อาศัย มีหลายตึกนะสี่ห้าตึกนะครับ ครับนี่ครับ ตึกอยู่อาศัยนี่ก็เลยผ่านจุดตึกอยู่อาศัยออกมาแล้วนะครับผมแล้วก็มีสะพานลอย เจริญมากมีทำตึกอยู่อาศัยตั้งสี่ห้าตึกนะครับใหญ่ๆเลย เหมือนกรุงเทพเลยนะครับผมนี่ครับ มา นี่ครับ ดูกันมาเรื่อยๆนะครับ ข้างทางก็จะเป็น มีร้านค้า มีหน่วยราชการ มีร้านค้า ครับ ชมดูกัน นี่ขายรถยนต์นะครับ มือสองนะครับ ขายรถยนต์มือสอง แต่ร้านค้าก็ปิดเยอะนะครับ ไม่ทราบว่ายังไม่ได้เปิดหรือปิด นี่รถก็รู้สึกว่าก็ดูน้อยลงนะ น้อยลงหรืออาจจะยังไม่เปิดขายอะไรเป็นทางการ ครับ นี่มี หลังใหญ่เลยนะครับ ตรงนี้ หลังเป็นไม้นะ เป็นไม้นี่ครับ บ้านตรงนี้เป็นบ้านเหมือนทรงไทยทรงโบราณ บ้านไม้ ครับ อ่า ตรงนี้ จะเป็นที่จอดรถ จุดแรกเลยนะครับ ที่เข้านครราชสีมาคือเซฟวันแล้วเนี่ย มีเซฟวันแล้วนะครับผม เซฟวัน ถ้าจอดค้างคืน คันละห้าร้อยบาทนะครับผม ถ้าจอดปกติก็ไม่แพงนะครับ เขาคง ไม่มีนโยบายให้จอดค้างคืนนะครับผม เพราะเรียกคันละห้าร้อยบาท โอ้โห แพงจริงๆครับ แพง นี่ที่จอดรถที่บางคนอาจจะไปเที่ยวเซฟวันกัน อาจมาจอดอยู่ตรงนี้ แล้วก็ไปเที่ยวกันนะครับผม นี่ครับ ออกจากเซฟวันแล้วนะครับ นี่คือเขต เขตของอำเภอเมืองโคราชแล้วนะนี่ไล่ยาวไปนี่ เขตน่าจะเป็นเขตอำเภอเมืองโคราช เพราะอีกจุดที่ต่อไป เอ๊ะ ตัวเมืองโคราชได้ไหมนาง จุด จุดต่อไปเป็นสามแยกปักธงชัยเนาะ
อืม
สามแยกปักธงชัย นี่ตอนนี้ยังไม่ถึงสามแยกปักธงชัย แต่จริงๆตัวเมืองของจังหวัดนครราชสีมา <coughs> ไม่เป็นทางการก็เริ่มตั้งแต่เซฟวันนะครับ ก็เรียกว่าไม่เป็นทางการ <coughs> ถ้าจากจุดนี้ไปเป็นสิบกิโลก็ กว้างมากเลยนะครับ กว้างมากเลย อ่า มีตึกสีเขียวด้วยนี่ สีเขียว ตึกสีเขียว มีเปลี่ยนยาง ที่จอดรถบัส เข้าใต้ทางด่วนแล้วเนี่ย นี่ทางด่วนครับ ทางด่วนพาดค่อมอยู่ด้านบน <coughs> นี่ก็ น่าจะเข้าตรงแยกเขาเรียกว่าแยกปักธงชัยแล้วนะครับนี่ครับ แต่ไม่มีคนลงนะก็เลยไม่ได้จอด ทั้งแยกปักธงชัย ครับ ใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยนะแต่ช่วงนี้ผมว่าน่าจะใกล้กับทางแยกปักธงชัย เพราะว่าจะมีทางแยกที่จะเลี้ยวขึ้นไป ด้านซ้ายถ้ามาจากกรุงเทพโดยไม่เข้าตัวเมืองก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าไปทางเข้าไปตลาดแคเข้าไปขอนแก่นได้เลย วิ่งยาวไปเลยครับแต่อันนี้เราจะเข้าตัวเมืองนะอันนี้ อันนี้ด้านจะเข้าตัวเมือง ก็จะวิ่งตรงมาเรื่อยๆ วิ่งตรงมาเรื่อยๆครับ ครับ ป้ายต่อไปที่จะจอดก็ เดอะมอลล์ครับ เดอะมอลล์โคราช รถจะจอดที่เดอะมอลล์โคราชนะครับ ถ้าเลยตรงนี้ไปแล้ว เดี๋ยวคอยดูเดอะมอลล์โคราชจะมีน้ำตกด้วยนะ น้ำตกอยู่ด้านหน้าเลยครับน้ำตกที่เดอะมอลล์โคราช ครับ รถก็วิ่งมาเรื่อยๆนะครับผม อ๋ออันนี้ยังไม่เข้าเลยครับอยู่ช่วงโรงแรมศรีมาธานีโทษทีครับโทษที หลงหลงหลงต้อง ผ่านโรงแรมศรีมาธานีสะพานลอยไอ้สะพานตรงนี้ แล้วก็เป็นโรงแรมศรีมาธานีก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปจุดโน้น นี่ครับ ก็พอเลยสามแยกปักมาก็จะเป็นโรงแรมศรีมาธานีแล้วก็ ไล่ยาวไป ไล่ยาวไปที่จะเข้า เดอะมอลล์โคราชนะครับผม จุดต่อไปคือจุดจอดเดอะมอลล์โคราช เมื่อไม่มีคนลงเขาก็จะติ๊กเอาไว้โดยที่ไม่จอดนะครับตอนนี้ ติ๊กไว้โดยที่ไม่จอดก็จะไปจอดที่เดอะมอลล์โคราชเลยจุดนะครับผม ให้คนลง นะครับ มาเรื่อยๆกันครับ จะได้ดูบรรยากาศของเดอะมอลล์โคราช ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ เกือบ สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วนะครับผม เกือบ สิบเจ็ดนาฬิกาแล้ว ผมเดินทางออกจากกทมหมอชิดกทมก็ บ่ายโมง บ่ายโมงตรง รถออกโอ้ยไม่ใช่บ่ายโมงตรงบ่ายโมง ยี่สิบ ยี่สิบแปดนาทีนะครับบ่ายโมงยี่สิบแปดนาทีออกจากกทมคือรถเคลื่อนตัวออกจริงๆออกช่วงนั้น แล้วมาถึงนครราชสีมาก็ สิบเจ็ดนาฬิกา ตอนนี้ถึงวิริยะประกันภัยนะครับ วิริยะก่อน นี่เดอะมอลล์แล้วนะครับ นี่จุดเดอะมอลล์แล้ว ก็จะมีคนลงแล้วนะครับ เดอะมอลล์ เดอะมอลล์โคราช ครับ นี่ครับ มีน้ำตกนะครับ นี่เดอะมอลล์ โอ้ย สวยงามครับ นี่ น้ำตกของเดอะมอลล์นะครับ สวยงาม รถก็ผ่านเดอะมอลล์แล้วก็จอดลงกันแล้วนะครับผม ก็ผ่านเดอะมอลล์ไป นี่ดูบรรยากาศไป บรรยากาศของโคราชก็คล้ายๆกับกทมแล้วนะครับ ตอนนี้ ถ้าตอนเย็นๆก็จะติดกันเหมือนกันนะครับ ติดลักษณะเดียวกันเลย เพราะเป็นเมืองใหญ่เหมือนกัน ทีนี้ก็จะเข้าแถบบิ๊กซีนะครับผมเนี่ย แต่ไม่มีคนลงนะครับ ไม่มีคนลงก็จะ ไปลงในจุด เลื่อนไปอีกหน่อย ไปจุดตอนนี้รถติดนะครับ โอ้นี่มีรถสองแถว นี่คิดถึงสมัยไปเรียนนะครับ ก็นั่งรถสองแถวไปแบบนี้ ไปทำงานไปเรียนขึ้นรถสองแถวแบบนี้นะครับผม ผู้ชายก็จะสะพายกระเป๋าแล้วก็อยู่ด้านหลังนะครับผม ให้ผู้หญิงนั่งอยู่ด้านใน ครับ นี่ครับ เดินทางกันแล้ว ครับ อืม นี่ครับ ไหลแล้ว รถไหลแล้ว เมื่อกี้มันติดไฟแดง รถก็เริ่มไหลแล้ว ครับ โอเคเลยครับ ไหลกันไปแล้ว ก็มีตึกแปลกๆ ตึกสูง ตึกใหญ่อยู่นะครับ แล้วสักพักก็จะเข้าที่ตึกเทอร์มินอลนะครับ แล้วไปจอดที่เทอร์มินอล นี่มีตึกใหญ่ตรงนี้อีกตึกหนึ่ง นี่สูงมากเลย โห น่ากลัวแล้วผมไม่กล้าอยู่แล้วก็ให้อยู่ฟรีก็ไม่อยู่แล้วครับนี่ สูงมากเลย สูงมากและใหญ่มากเลย เลยตึกอันใหญ่มาไม่ทราบว่าตึกชื่ออะไรนะครับ เดี๋ยวสักพักก็จะถึง เทอร์มินอลแล้วนะครับ ป้ายต่อไปใครจะลงที่เทอร์มินอลก็ เตรียมตัวนะครับตอนนี้ อืม ครับ ดูข้างทางนะครับผม ดูข้างทางนครราชสีมาร้านรวงก็ปิดไปเยอะ ปิดไปเยอะ ครับ ที ดี อินเตอร์ อ่า นี่ครับ มาแล้วครับ เทอร์มินอล นี่ ป้ายเทอร์มินอล ใครจะลงนี่ เทอร์มินอลนะครับผม ใหญ่โตมากครับ เทอร์มินอล แต่คนน้อยนะครับ น้อย ถือว่าน้อยช่วงนี้ ตอนนี้เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับผม คนจะน้อย น้อย น้อยมาก ถือว่าน้อยเลยแหละ สิบเจ็ดนาฬิกาจริงๆต้องคึกคักแล้วรถก็จะติด อ่า ตอนนี้มีคนลงนะครับผม มีคนลง คนลงเสร็จเราก็จะเคลื่อนตัวต่อไปเลยครับ จากป้ายเทอร์มินอลก็จะผ่าน ผ่านไปที่โรงพยาบาลเซนต์เมรี่ เลยเซนต์เมรี่นิดนึงก็จะเป็น บขส.ใหม่ โคราชแล้ว นี่ครับดูร้านรวงนี่ปิดปิดกันเยอะเลยครับปิดกันเยอะ ปิดกันเยอะอ่ามาขายของตอนกลางคืนนะครับในร้านกับข้าว ร้านข้าวต้มอ่า ขายกลางคืนเลยครับ ครับ ดูบรรยากาศครับ บรรยากาศ นครราชสีมา อัสสัมชัญ อัสสัมชัญแล้วก็โรงพยาบาลเซนต์เมรี่นะครับผมนี่ครับโรงพยาบาลเซนต์เมรี่ อ่าใกล้แล้วนะครับผม ผ่านโรงพยาบาลเซนต์เมรี่มาแล้วก็ใกล้จะถึงบขส.ใหม่แล้วนะ ก็เตรียม ของดูแลของด้วยนะครับก่อนที่จะลงที่ บขส.ใหม่คือเราต้องเตรียม ดูว่าเราลืมอะไรหรือเปล่าลืมโทรศัพท์ที่ชาร์จแบตไว้ไหม อ่าดูของนะครับ ดูของ มีรถก็ติดอยู่ก่อนที่จะเลี้ยวซ้ายเข้าไป ครับตอนนี้รถก็เคลื่อนเข้าไปแล้ว ครับเคลื่อนเข้าไปแล้วครับ จะมีก๋วยเตี๋ยวอยู่ด้านซ้ายนะแต่เขาไม่เปิด ก๋วยเตี๋ยวร้านใหญ่เลยนะครับแต่เขาไม่เปิดผมไม่ทราบว่าไม่เปิดหรือเขาหยุดหรืออะไร ไม่ทราบได้นะครับผม นี่เข้ามาด้านในแล้วนะ เข้ามาด้านใน แต่รถ จะไม่ได้ไปจอดที่เดิมนะรถของแอร์โคราชพัฒนาปกติจะเข้าอยู่ด้าน หลังแต่ช่วงนี้น่าจะ ให้ไปตรวจนะครับให้ตรวจก็เลยอ้อม มาด้านนี้นะครับนี่ ปกติจะไปด้านตรงนู้นแล้วก็เลี้ยวขวา ไปจอดด้านในแต่ตอนนี้จะเลี้ยวด้านนี้ ครับ นี่ครับเลี้ยวมาด้านเรียบ เรียบที่แอร์เนี่ยแอร์โคราชพัฒนานะครับเรียบที่บริษัทแล้วก็เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา นี่ด้านที่เขาเลี้ยวขวาจริงๆนี่เป็นรถตู้นะครับนี่รถตู้ รถที่ตู้ที่จะไปบุรีรัมย์ไปอำเภอพิมายไปชุมพวงอย่างเงี้ยพิมายชุมพวงจะอยู่ท้ายสุดเลยนะครับผมผมก็มาขึ้นรถตู้นี่เลยในช่องท้ายสุดเลยคนนั่งรออยู่ ผมเดินกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งทีแรกก็ไปรอรถ ไปรอรถอำเภอพิมายนะครับผม ไปรอรถอำเภอพิมายแล้วรถ ยังไม่มีนะครับผมอาจจะห่างนะครับอันนี้เรามาลงเพื่อที่จะตรวจตรงนี้นะครับนี่ครับ ตรวจสแกนอีกรอบหนึ่ง นี่ครับ มีเครื่องสแกนอ่า แต่บรรยากาศของบขสใหม่โคราชก็เงียบเหงานะครับรถก็น้อย คนก็ไม่ค่อยมี นะคนจะน้อยนะครับ ครับ คนจะน้อย อ่านี่ครับนี่ผมก็จะเดินมาตรงแอร์โคราชพัฒนา เดินมาตรงนี้เลยเพื่อที่จะ นี่แอร์โคราชพัฒนานะครับเข้ามาด้านหลังนะเพื่อที่จะมาดูรถ อำเภอพิมาย ไม่มีรถนะครับนี่ครับที่จอดรถจะอยู่ จะอยู่หลัง อ่าแอร์โคราชพัฒนานะ จะอยู่ด้านหลังรถอำเภอพิมาย